วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ อันดับแรกก็ขอบคุณ ทุกผู้แฟนคลับนะครับที่ จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญกำลังคิดว่า ก็เป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยขาดเลยนะฮะก็รู้สึกอบอุ่นเสมอแล้วก็ ดีใจที่ ทุกครั้งที่เรารวมตัวกันเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เรามาทำบุญทำกุศลร่วมกันตลอดนะฮะชาติหน้าก็จะเกิดมาเจอกันแต่ผมไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าจะเป็นคนหรือเปล่านะฮะ เกิดเป็น แมงอะไรสักอย่างหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมฮะ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณพี่แฟนคลับแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วม ทำบุญร่วมกันในวัน ย้อนหลังวันเกิดนะครับผมของตูมตามเองนะฮะวันนี้แล้วก็ คุณพ่อทุกท่านนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสได้ไปคุยบ้างแล้วก็ รู้สึกดีใจจังเลยที่ ทุกท่านสุขภาพยังแข็งแรงอยู่แล้วก็สภาพจิตใจสดใสมากนะครับก็ดีใจที่วันนี้ได้มา ร่วมให้อาหารกับ คุณปู่นะครับผมเรียกคุณปู่แล้วกัน เป็นคุณพ่อก็ได้นะฮะนะครับวันนี้ ดีใจมากจริงๆพูดอีกทีหนึ่งว่า ถึงแม้วันที่ 16 เลยจริงๆเราจะไม่ได้จัดร่วมกันแต่วันนี้เราก็ได้มาเจอกันอีกนะครับผมขอบคุณที่แฟนคลับจริงๆจากหัวใจเลยนะครับผมขอบคุณที่บ้านหลังนี้ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะครับ อะไรนะ ขอบคุณมากครับ น่ารักมาก นะครับ นี่เราทำอะไรกันต่อครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องขอต่อไปนี้ก่อนที่ผู้สูงอายุจะทานข้าวนะคะ เดี๋ยวจะขอน้องตูมตามแล้วก็แฟนคลับจะมอบเงินบริจาคให้กับทางศูนย์บ้านพักคนชรานะคะ
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องขอเรียนเชิญคุณวิสุทธิ์ปัญจวัฒนันท์ด้วยนะคะ ผู้จัดการศูนย์นะคะ เป็นผู้รับมอบเงินบริจาคค่ะ คุณวิสุทธิ์เป็นผู้จัดการศูนย์ที่ดูแลอยู่ที่นี่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเงินร่วมบริจาคระหว่างตูมตามแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ
เสื้อเทาเสื้อเทานั่งลงลูก
เสื้อเขียวอ่ะกล้องไม่มีซูมเหรอ เหรอ บอกแกมี่ซื้อใหม่ได้แล้วโอ้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะคะ
อยู่ RS ไหมเหรอ
พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของคุณอาเดอะสตาร์ 3ด้วย คุณอาได้ฝากเงินมาร่วมบริจาคในวันนี้ด้วยนะคะ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทให้กับทางศูนย์ด้วยนะคะ ฝากคุณตามมอบด้วยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ลำดับต่อไปก็คือผู้สูงจะทานข้าวแล้วนะคะ ผู้สูงจะทานข้าวแล้วจะน้องตามนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณสำหรับคำอวยพรดีๆนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ความรู้สึกดีๆนะครับความรักที่ให้กันมาโดยตลอดนะฮะอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันทำให้ บ้านเรายังเป็นบ้านแบบนี้อยู่แล้วก็ ยังคงอบอุ่นอยู่เสมอนะครับ ทั้งคนเก่าที่อยู่อยู่แล้วและคนใหม่ที่เข้ามาก็ ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของการนะครับ ก็อยู่กัน บ้านๆอย่างนี้แหละครับรักทุกคนนะครับขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ เราจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะ ขอบคุณมากจริงๆครับ เรามาถ่ายรูปรวมกันไหม เอาละครับ
1 2 3โอเคยังครับ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ เห็นข้างล่างไหมคะ เห็นค่ะ เห็น
1 2
1 2 3
จะมีสักวันไหมที่ฉันได้เข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะ
พี่นุ้ยมาพี่นุ้ย
10 คนที่เลือก